แล้วหลังไหนวันนี้ ชิมหายหลังไหนวันนี้ทุกคนจับมือกันละ
หัวแตก
เอ้าเอ้าผมอ่อนให้นิดนึงแล้วกันนะ เอ้า ผมก็บอกแล้ว
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง GAZ X2 ครับ วันนี้นะฮะผมกำลังจะเดินทางไปจังหวัดยโสธรกันครับทุกคนนะฮะไปหาน้องกูตู่ X2 ที่เป็นสตรีมเมอร์ที่กำลังร้อนแรงอยู่ณตอนนี้ฮะทุกคน stream ทีนึงเนี่ยมีคนดูอยู่ประมาณ สองถึงสามพัน คนเว้ยแล้วแม่งหนึ่งหนึ่งโหดมากทุกคน เดี๋ยวผมจะลองนะฮะบุกบ้านกูตู่ X2 ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าห้องสตรีมเมอร์บ้านของกูตู่ X2 นะฮะจะเป็นยังไงนะครับแล้วเดี๋ยวเรานะฮะจะไปลองเล่นหนึ่งหนึ่งกับกูตู่ที่บ้านของกูตู่ครับทุกคนนะจะมันขนาดไหนจะเป็นยังไงจะสุดยอดขนาดไหนนะครับเดี๋ยวผมนะครับจะพาไปดูอย่างใกล้ชิดนะฮะเราจะไปดูกันว่าจะมันขนาดไหนไปดูกันเลยครับ อ๋อบอกเลยครับว่ามันมากๆการขับรถมาจังหวัดยโสธรครั้งนี้มาหากูตู่ครับทุกคนนะเอ้าอีกแค่ไม่กี่กิโลตอนนี้ก็เดินทางมาถึงจังหวัดยโสธรแล้วนะครับแล้วก็กำลังจะเข้าไปที่บ้านกูตู่แล้วทุกคนเว้ยเรากำลังจะไปเห็นว่าตำหนักสตูดิโอที่กูตู่ไลฟ์สดทุกๆวันนี้นะฮะเป็นยังไงไว้ทุกคนเว้ยตอนนี้ก็อีกแค่ สามจุดสาม กิโลแค่นั้นเองนะทุกคนนะอีกแค่หกนาทีแล้วทุกคนว่าก็จะถึงบ้านกูตู่ เอ็กซ์ ทูแล้วนะครับผมทุกคนนะซึ่งนะครับผมยังไม่บอกทุกคนเลยว่าคือน้องตู่เนี่ยตอนนี้เปลี่ยนจากกูตู่ เอฟ เอฟ เป็นกูตู่ X2 แล้วนะฮะแล้วก็เข้ามาอยู่ในครอบครัวแก๊ง X2 ของเรานะฮะซึ่งประกอบไปด้วยบิ๊กกี้ X2 อูจุน X2 แกต X2 Jasper X2 แล้วก็กูตู่ X2 นั่นเองนะฮะตอนนี้ก็เป็นแก๊งเดียวกันเรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะนำโดยพี่บิ๊กกี้ X2 นั่นเองครับทุกคนนะมาเดี๋ยวอีกไม่กี่ใจเราจะ ขับรถไปที่บ้านกูตู่แล้วนะทุกคนนะ เดี๋ยวเรามาดูเส้นทางกันนิดนึงว่าตอนนี้จะต้องเลี้ยวตรงไหนฮะทุกคนครับอีกแค่สองกิโลฮะ ก็เห็นบอกว่าตึงนักตึงหนานะครับหนึ่งหนึ่งแล้ว stream เนี่ยคนดู สองสามพันคนหนึ่งหนึ่งกับใครก็ไม่เคยแพ้นะครับทุกคนนะก็รู้สึกหมั่นไส้นะครับทุกคนนะว่ามึงแบบตึงจังทำเป็นเข้มทำเป็นเก่งนะทุกคนครับมาก็จะเลี้ยวเข้าบ้านกูตู่แล้วเว้ยเพื่อนเว้ยไอ้เฮียก็แอบตื่นเต้นอยู่นะจะได้มาเจอกับน้องกูตู่แบบว่าตัวเป็นๆแล้วนะครับทุกคนนะมาใกล้จะถึงแล้วทุกคนนะอีกแค่หนึ่งนาทีครับทุกคนอีกแค่หนึ่งนาทีฮะเราก็จะถึงบ้านกูตู่เอ็กซ์แล้วนะครับทุกคนนะนี่เลยเลี้ยวซ้ายข้างหน้าละโอเคฮะเราจะเข้ามาเลี้ยวเข้ามาแล้วนะครับผมซอยโค้งงามตาครับทุกคนฮะแล้วหลังไหนวันนี้ ชิมหายหลังไหนวะเนี่ยทุกคนเราจะรู้ได้ไงวะชิมหายละแล้วผมก็ไม่เคยมาไว้ทุกคนเว้ยจังหวัดยะโสเนี่ยผมมาเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับทุกคนครับคือก่อนหน้านี้ตู่เขาจะมาหาผมที่ขอนแก่นตอนช่วงปีใหม่เพราะจะมาปาร์ตี้ปีใหม่ในแก๊ง X ทู ตามคลิปที่ก่อนหน้านี้ที่เคยเห็นนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็เป็นการมาเยี่ยมของผมมาหากูตู่บ้างนะครับตอนนี้ชิบหายแล้วกูจะรู้ได้ไงวะเนี่ยโอเคครับผมฮะตอนนี้เราก็มาถึงเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะลงไปหาน้องกูตู่กันนะครับทุกคนไปเลยครับทุกคนครับแล้วก็กำลัง stream อยู่นะทีนี้นะ
พี่แกกำลัง
ไหนหลังไหนขาไหนไหนฝั่งไหนเฮ้ยสวัสดีครับทุกคนนะนี่เจอแล้วเย้
เลย สวัสดีครับ กำลัง stream เลย กำลังนัวเนียเลย
เอาสวัสดีทุกคนนะตอนนี้กี่คนตอนนี้คนดูกี่คน
พันห้าคนครับ
หนึ่งพันห้าร้อยคนดูฮะตอนนี้ครับทุกคนนะสวัสดีคนดูใน
เป้ง
stream น้องตู่ด้วยนะครับเฮ้ยสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีน้องๆทุกคนนะตอนนี้อยู่ในช่อง
เนี่ย
GAZ X ทู ครับทุกคนนะแล้วก็มาอยู่ที่ไลฟ์สดๆตรงนี้เลยนะเนี่ยนะเห็นบรรยากาศตรงนี้เลยนะครับทุกคนนะกำลัง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
stream อยู่เลยครับทุกคน
เราชุบกันนะเมื่อกี้
แบบสดๆมากฮะทุกคนนะเดี๋ยวอาจจะยังไม่สะดวกนะทุกคนเว้ยแล้วก็เดี๋ยวสวัสดีทุกๆคนที่อยู่ใน stream ด้วยนะฮะสวัสดีน้องๆทุกคนครับเห็นหน้าพี่กันไหมวะเนี่ยฝั่งไหนฝั่งไหนฝั่งไหนฝั่งนี้จะชัดกว่าวะเฮ้ยสวัสดีครับน้องๆครับผมพี่แกต
สวัสดีครับ เห็นเห็น อ่า
X ทู นะวันนี้ก็มาบุกบ้านน้องกูตู่ X ทู นะครับทุกคน
เดี๋ยวก็จะไปกินข้าวนะครับคนดู
อ่ะเดี๋ยวช่วงเย็นเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันนะครับทุกคนครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาพาสนุกแล้วก็ไปเล่นเกมกับน้องกูตู่กันนะครับทุกคนนะตอนนี้ก็ขออนุญาตว้าไปที่ร้านอาหารเลยก็แล้วกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเคครับทุกคนนะตอนนี้เรานะครับผมก็มาอยู่ในห้องสตรีมเมอร์ของน้องกูตู่ X ทู แล้วนะฮะก็อย่างที่บอกไปนะครับทุกคนนะที่เปิดรายการมาวันนี้นะครับผมขับรถจากจังหวัดขอนแก่นครับทุกคนนะบุกมาที่จังหวัดยโสธรเพื่อที่จะมาหากูตู่ครับแล้วก็จะมาท้าหนึ่งหนึ่งกันที่ห้อง stream แห่งนี้เลยเว้ยทุกคนเว้ยเดี๋ยวมันจะเป็นยังไงนะครับผมบอกเลยว่ากติกามีอยู่ว่าผมนะครับจะเป็นคนเล่นคอมของกูตู่นะฮะทุกคนครับ แล้วก็น้องกูตู่นะครับจะเป็นคนเล่นโทรศัพท์มือถือหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะเว้ยว่ากูตู่เนี่ยก่อนที่จะมาเป็นสตรีมเมอร์ชื่อดังตอนนี้นะครับคือตัวเพิ่งเล่นคอมพิวเตอร์ได้แค่สองเดือนเว้ยแต่ว่าก่อนหน้านั้นอ่ะสองปีกว่าตัวเล่นผ่านโทรศัพท์มือถือมาตลอดเว้ยทุกคนเว้ยเพราะฉะนั้นนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าผมจะเล่นแบบเต็มฝีมือนะสุดฝีมือนะทุกคนเว้ยแล้วเล่นในคอมพิวเตอร์จะมาลองดูว่าตู่เนี่ยจะเก่งแค่ในคอมพิวเตอร์หรือเปล่านะครับแล้วในมือถือเนี่ยจะโหดขนาดไหนนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันเพราะทุกคนอาจจะยังไม่เคยได้เห็นกูตู่เล่นผ่านมือถือวันนี้แหละครับบอกเลยว่าผมชนะแน่นอนครับ
เริ่ม
โอเคครับทุกคนครับผมไปเราไปลุยกันดีกว่าครับตอนนี้ครับผมบอกเลยว่าผมจะไม่มีทางแพ้กูตู่เด็ดขาดครับเพราะว่านี่จะเป็นโอกาสเดียวในชีวิตของผมจากการเล่นกับกูตู่มาคือผมหนึ่งหนึ่งกับกูตู่มาประมาณสักห้าสิบครั้งได้มั้งทุกคนไม่เคยชนะแม่งเลยมันจะเก่งไปไหนวะแม่งหงุดหงิดชิบเป่งเลยทุกคนมารอบนี้แหละจะเป็นโอกาสของผมที่ผมจะเอาชนะกูตู่ได้ครับทุกคนนะบอกกันนะว่าพี่ตั้งแต่เล่นเล่นเกมมานะครับพี่ยังไม่เคยแพ้ใครที่เล่นมือถือเลยพี่เอ้ย
อุ้ยไม่ตาย
กูตู่ครับเอ้ย
ไม่ตายได้ไง
ยังไงตายได้ยังไงล่ะตายได้ยังไงฉันคอมพิวเตอร์นะจ๊ะเกมมันเป็นโทรศัพท์มือถือก๊อกแก๊กเอ้ย
ไม่ไงล่ะ
เฮ้ย เฮ้ยทุกคนเฮ้ยเกินไปเฮ้ย
อืม เออ
เกินอ่ะเฮ้ยนี่มันคอมพิวเตอร์กับมือถืออะทุกคนอ่ะคือผมบอกแล้วแม่งมือถือเขาก็โหดอะทุกคนครับ
นะ
เกินไป โอ้เกินอ่ะเกินอ่ะ อุ้ยตัวเก่งจังวะ
นัดเองนะเมื่อกี้
เฮ้ยอันนี้อันนี้คือผมบอกทุกคนก่อนนะนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตตั้งแต่รู้จักกันมาฮะผมไม่เคยเล่นกับกูตูผ่านมือถือเลยเว้ยทุกครั้งคือผ่านคอมพิวเตอร์หมดเลยครับทุกคนครับ เชียร์โหดมาก โหดมากโหดมาก
นี่ขนาดผมไม่ค่อยได้เล่นนะเนี่ย
อันนี้ครับตู่แล้วจะได้ผมแค่แต้มเนี้ยแต้มเดียวเท่านั้นแหละต่อจากนี้ไปครับผมบอกเลยฮะมันจะเป็นเจ็ดหนึ่งคนดูเราดูกันแล้วกันผมเนี่ยตัวตึงสุดครับคนดูครับเฮ้ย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 ไม่ไม่ไม่ค่อยออกเลยว่ะโอ้โหมันมันโอ้มันคอมผมอ่ะมันคอม
หัวแตก
คือผมมันไม่ถนัดคอมมาทุกคนนะจริงๆผมตึงสุดคนดูก็รู้ว่าใครตึงใครไม่ตึงครับทุกคนนะคือเอาจริงๆผมไม่ถนัดนะทุกคนคือคอมพิวเตอร์มันแบบการปรับตั้งค่าปุ่มต่างๆผมไม่ค่อยถนัดอ่ะนี่มันเป็นเครื่องกูตูไงผมยังไม่ได้ตั้งค่าการเซตใหม่ในแบบของผมนะทุกคนครับถ้าผมตั้งค่าเองนะผมตึงสุดอยู่แล้วโถ่เอ้ย มาครับ มาครับทุกคนนะลองดูนะครับผมเฮ้ย ขอสักหัวนึงเถอะขอร้องแหละ โห นี่ผมมือถือนะครับเอ้ยไม่ใช่ ผมคอมพิวเตอร์นะครับทุกคนนะเอ้ย เอ้ย เอ้ย โอ้โหโคตรตึงเลยว่ะมันมันมันไม่ทำแบบโอ้โห
ไม่ตายอีกแล้วไม่ตายอีกแล้ว
อุ้ยหัวแตกอะหัวกับแตกอะ ตายห่าแล้วทุกคนครับ
ไม่ตายเฉยเลยแดงเถือกเลยนะ
เชี่ยเอ้ยเชี่ยเอ้ยชิบหายละชิบหายละเอ้ย เอาไงครับเอ้ย
เรียบร้อยแดงเถือก
เฮ้ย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 โคตรโหดยัดเข้
แดงเถือกเลยไม่โดนตัวเลยนะ
อะไรเนี่ยเกินเกินไปเกินไปครับทุกคนนะโคตรโหด เชี่ยนี่มือถือนะเนี่ยเฮ้ยขอสักแต้มเหอะโอเคกูอายเขา ไม่ได้นะไม่ได้นะแก๊สจะแพ้เขาสามศูนย์ไม่ได้นะแก๊สอายเขานะ เกินเกินไปครับทุกคน ผมอ่อนให้นิดนึงแล้วกันนะ อือเอา
เฮ้ย
ผมก็บอกแล้วคนดูครับว่ามันก็มีฟุกมีเฟิร์กกันบ้างนะฮะ บอกเลยนะครับผมว่าผมเนี่ยตัวตึงตัวตึงนะครับผมพระนคร มาสามหนึ่งให้มันจบที่ตรงนี้แล้วกันเจ็ดสามเลยไหมน้องตู่
ได้เลย
ได้เลย เรียกจัดเจ็ดสามไปเลยครับน้องตู่ครับ เดี๋ยวพี่จะเปิด การตั้งค่าแบบ pro player ให้น้องๆดูนะครับว่าพี่แก๊สเนี่ยตั้งค่าแบบ pro player ต้องทำยังไงนะครับน้องๆเดี๋ยวก็คอยติดตามพี่แล้วก็แล้วกันเอ้ยโห โห หัวกระแตกหัวกระแตกชิบหายละเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ยังไงครับเฮ้ย หลบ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 
โยกซ้ายโยกขวา
มาดิมาดิเอ้ย มาดิครับเฮ้ยยังไงอะครับผม พี่แกก็บอกแล้วนะครับน้องตั๋วพี่แกน่าตึงสุดในพระนครแล้วนะครับทุกคนนะ
ยังไม่เข้ามือไงผมยังไม่เข้ามือเท่าไหร่
พี่ก็บอกแล้วพี่ก็บอกแล้วเนี่ยพอพี่เริ่มเข้ามือแล้วมันก็จะตึงๆนิดนึงนะครับน้องๆครับอะแฮมอะแฮมอะแฮม
ไม่ได้ละไม่ได้ละคนดูไม่ได้ละเราต้องถอดสายชาร์จละ
ผมก็ตึงสุดนะครับทุกคนเฮ้ยเขาจริงแล้วทุกคนเขาถอดสายชาร์จแล้วนะครับน้องๆครับคนดูว่าผมทำได้ไหมฮะคนดูว่าผมจะสามารถเฮ้ย เชี่ย
เรียบร้อย
มึงเวอร์เกินมึงเวอร์เกินเฮ้ยนี่มึงมือถือโทรศัพท์มือถือนะนะตูมันเกินไปทุกคนมันไม่ใช่แล้วโอ้โหมันเวอร์เกินนะครับโอ้คนเหี้ยอะไรวะเก่งทั้งคอมพิวเตอร์เก่งทั้งมือถือ
เรียบร้อย เรียบร้อย
โอ้โห เฮ้ย โห คนดูครับเดี๋ยวผมจะเล่นเงียบๆสักแป๊บหนึ่งนะครับเพราะผมจะเอาจริงแล้วผมรู้สึกว่าผมสู้ไม่ได้ว่ะเฮียโทรศัพท์มือถือมันโหดจริงก็เกินไปกูตูเกินไปแล้ว
ผมพันยาแป๊บ
มึงจะเก่งทั้งมือถือทั้งคอมไม่ได้นะมึงจะทำแบบนี้ไม่ได้นะครับคนดูครับ มันก็จะเกินไปนะครับคนดูคนเราควรจะเก่งแค่อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับมันไม่ควรจะมีมนุษย์คนไหนบนโลกใบนี้ที่เก่งทั้งคอมพิวเตอร์แล้วก็เก่งทั้งโทรศัพท์มือถือ
เรียบร้อย หัวแตก
เฮ้ย
เนี่ย
เฮ้ยคนดูดูดิดูดิมันเกินไปอ่ะมันเกินไปอ่ะมันไม่ใช่แล้วอ่ะคนดู มันใช่เหรอวะคนเรามันจะเก่งทั้งสองอย่างอย่างนี้มันไม่ได้นะครับทุกคนครับ มาดิครับอุ้ยอุ้ย ยังไงครับ มาดิอุ้ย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 หูหัวใจจะวายอุ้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 ยกูกูกูโดนแล้วกูโดนแล้วกูโดนแล้วกูโลกแล้วกูโลกแล้วครับทุกคนผมโลกแล้วครับทุกคนนะเชี่ยมันตื่นเต้นมากทุกอุ้ยเอาเอาเอาตึงนะก็ไม่เท่าไหร่นะก็ก็ ก็จะแบบ ก็ตึงอะครับคนดูตึงครับ
เมื่อกี้หล่น
มาเลยครับคนดูครับผมบอกเลยว่าผมจะไม่มีทางแพ้ครับผมพูดเลยถ้าผมแพ้โทรศัพท์มือถือนะผมยอมเป็นหมาดีกว่าอ้าวยังไงอะก็บอกแล้วนะครับว่าผมก็ตึงสุดในพระนครนะครับน้องๆเมื่อกี้นี้ก็แบบพี่ก็แค่สะบัดเมาส์เบาๆเองนะครับน้องๆทุกคนครับ
อ่ะผมให้ ผมให้แค่ตีหัวนี่แหละ นี่แหละ
เฮ้ยตู่ระวังจะโดนนะอาจจะเจ็ดห้าก็ได้นะครับน้องตู่ครับวันนี้ผมจะชนะเด็กสิบขวบนะครับทุกคนครับถึงแม้ว่าน้องจะเป็นเด็กกว่าผมนะฮะแต่ผมก็ไม่มีทางอ่อนข้อให้นะครับทุกคน เอ้ยเอาไงอะ
เกือบมาหน้าเกือบมาหน้า
เอ้ย เอาไงอะครับเอาไงอะครับ ผมบอกกันนะครับว่าผมจะไม่มีทางยอมแพ้ให้กับโทรศัพท์มือถือเด็ดขาดครับทุกคนเฮ้ยอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
ไม่ตาย ไม่ตายเฉยเลย ผมผมค้าง
บ้าเหรอบ้าเหรอเอาเดี๋ยวออกออกก่อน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 แป๊บนึงนะออกก่อนนะออกก่อนนะออกก่อนนะเอามาออกก่อนออกก่อนมาเอาใหม่มา ต้องแต่งต้องแต่งแต่งตึงอุ้ยเกือบเกือบเกือบอุ้ยเอ้าเอ้าแต่นะห้าเท่านะคนดูนะผมก็บอกแล้วครับว่าแบบก็ไม่เท่าไหร่นะครับคนดูก็คือแบบว่ากูตู่ก็กูตู่เถอะก็มาเจอกัน X ทู ก็ไม่น่าจะไหวนะครับน้องๆ
ไหวสิพี่ผมต้องไหว
โอ้เฮีย
ยังไงละใกล้ครับ
นี่จะเป็นโอกาสเดียวในชีวิตนี้ที่ผมจะสามารถชนะกูตู่ได้เว้ยทุกคนเว้ย ผมจะต้องชนะให้ได้ครับผมบอกเลยว่าต่อให้เป็นมือถือผมก็จะไม่อ่อนคอให้ระวังนะระวังโดนหัวแตกนะครับน้องที่บอกไปเลยโผล่นิดนึงก็โอกาสตายได้นะครับน้อง
ยา
เพราะว่าพี่ตึงสุดในพระนครนะครับหลายๆคนก็จะบอกว่าพี่แก๊สเนี่ยเป็น pro player นะครับน้องๆนี่มีอ่ะเฮ้ย
เรียบร้อย <laughs> แตก
เฮ้ย จริงไหมเนี่ยมึงเล่นเฮ้ยทุกคนคือเล่นจริงๆนะเว้ยเนี่ยอ่ะคือไม่มีไม่มีไม่มีแบบว่ามาแบบว่าเนียนๆตัดแปะไม่ใช่นะมือถือจริงๆนี่คือตู่เล่นจริงๆนะครับทุกคนครับเกินไปว่ะ โอ้โห อยากให้พี่กูตู่หนึ่งหนึ่งกับอายุโอเคนะครับเดี๋ยวพี่จะจัดให้ครับแบบนี้ครับน้องๆเฮ้ย
เรียบร้อย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเกินไปมันเกินไปมันไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ยนี่มันเป็นปีศาจครับทุกคนนะมันเกิดมาเพื่อเป็นราชาแห่งวงการ FreeFire อย่างเงี้ยทุกคนนะเกินไปเฮ้ยเนี่ยเนี่ยบูยาดครับทุกคนนะเจ็ดห้าครับเจ็ดห้าครับไม่ได้ขิงครับเกินไปชนะเห็นไหมอย่างที่ผมบอกมาทุกคนนะคือกูตู่เนี่ยไม่ได้เก่งแค่คอมพิวเตอร์นะครับโทรศัพท์มือถือแม่งก็ god นะทุกคนนะคือผมบอกเลยน้องเก่งทั้งโทรศัพท์มือถือแล้วก็คอมพิวเตอร์ผมบอกเลยนะครับถ้าเกิดว่ากูตู่เนี่ยไปลงโปรลีกนะฮะโปรลีกเอเชียปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่ใช่ EXP แน่ผมว่ากูตู่ X ทู นี่แหละได้คักๆนะครับโอเค อ่ะก็อ่ะขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ทุกๆวิวที่รับชมกันนะครับขอบคุณสำหรับคนที่ติดตามน้องกูตู่ X ทู ด้วยแล้วก็ประกาศตรงนี้เลยว่ากูตู่นะตอนนี้เนี่ยมาอยู่ในครอบครัวแก๊ง X ทู ของเราแล้วนะครับซึ่งแก๊ง X ทู ของเราเนี่ยประกอบไปด้วย BIKII X ทู อูจุน X ทู กูตู่ X ทู แล้วก็แก๊ส X ทู นะครับสำหรับใครที่อยากติดตามช่องไหนนะฮะในครอบครัวของเราก็อย่าลืมติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับสำหรับแก๊ง X ทู ของเรานะครับวันนี้ก็ตู่พูดอะไรไหมนิดนึงไหม
อืมพูดไม่เป็น
<laughs> ตู่เนี่ยเป็นนะครับน่ารักก็น่ารักเขาเป็นสายพูดน้อยแต่ว่าก็จริงใจตู่เขาจะเป็นอย่างนี้เขาจะเป็นคนแบบว่าพูดเพราะแล้วก็จริงใจนะครับทุกคนครับเอ้าสำหรับใครที่รักพี่ตู่นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราแก๊ง X ทู ด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทุกคนนะนี่ประตูห้องของน้องตู่นะครับมียันพิเศษด้วยครับทุกคนนะก็ อ่านเอาเองนะฮะว่ายันอะไรนะครับ <laughs> มันคือยันอะไรก็อ่านเอาเองนะครับทุกคนครับ ยันพิเศษครับทุกคน